Morning ค่ะทุกคน วันนี้ลัดดาวรรณ์มาเข้าสวนนะคะ ข้างหลังเนี้ยจะเป็นสวนของปู่ แต่ไม่ใช่ของลัดดาวรรณ์นะ แต่คือลัดดาวรรณ์จะมีพวกผักนิดๆหน่อยๆ มีอะไรมีกะเพราโหระพา มีผักบุ้ง แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งนะ เออใบแมงลักเนาะ เออ มีมาแซะมามาขอแจมกับปู่นิดหน่อยจ้ะ ไปดูกันว่าในสวนเรามีอะไรบ้าง มาจ้า มาเข้าสวนกัน อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวสักพักเนี่ยอาทิตย์หน้าปู่ก็คงจะถอนแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นผักของลัดดาวรรณ์จ้ะ มีผักบุ้งนะ มีโหระพา ทางนู้นก็เป็นใบนางรัก แล้วก็กะเพราเมื่อวาน เมื่อวานลัดดาวรรณ์มาเก็บไปทำผัดกะเพราแล้ว ส่วนผักชีหอมก็ออกดอกแล้ว เตรียมจะมีมีเมล็ดแล้ว ผักของลัดดาวรรณ์เคยโดนพายุลูกเห็บไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ ฟื้นกลับมาได้นี่ถือว่าโชคดีมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นถั่วแขกนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นผักอะไรนะ คนไทยเขาเรียกป่วยเล้งใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คุณย่าเขาขอพื้นที่ใส่เจ้าต้นดอกทานตะวัน เออ มาอยู่นี่แล้วก็ลืม ลืมชื่อต้นไม้เยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลี แล้วก็มีมะเขือม่วง ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นถั่วนะ ถั่วฝักยาวของลัดดาวรรณ์ก็ลุ้นอยู่นะ ว่ามันจะเกิดให้ลัดดาวรรณ์ลงถั่วฝักยาวมาสามปี แต่บอกได้เลยว่าไม่ได้กิน สามปีให้หลังไม่ได้กิน มีต้นมะเขือเทศ เดี๋ยวเข้าไปในกระโจม เดี๋ยวจะมาให้ดูมะเขือเทศเรา อุ๊บ เราเก็บไปแล้วเซตหนึ่งนะ อันนี้คือรอบที่สองกำลังสุกจ้ะ เขาออกออกลูกเยอะอยู่นะ แบบแค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วทุกคน คุณปู่ คุณปู่ของเรา วันนี้ลัดดาวรรณ์ก็จะมาเก็บเจ้าบลูเบอรี่ เพราะว่าใกล้จะหมดแล้ว เซต อันนี้คือเซตที่สองนะที่เขาออกลูก เดี๋ยวลัดดาวรรณ์จะเอ่อจะเก็บไปทำเค้ก อันนี้จะเป็นลูกเล็กเนาะลูกไม่ใหญ่ มันจะมีต้นที่เป็นลูกใหญ่ๆ อุ๊ปส์ อันนี้ล็อตสองก็ไม่ใหญ่แล้วทุกคน ตอนออกค่ะออกลูกครั้งแรกนะลูกใหญ่มาก คุณปู่ก็มารดน้ำผัก แล้วตรงข้างนอกข้างนอกนั้นก็จะมีมะเขือเทศแล้วก็มีผักสลัดนะ ลงผักสลัดไว้ สวนเราก็ไม่ได้ใหญ่มากแบบว่า เล็กๆพอกิน เอาจริงๆแค่นี้เราก็กินกันไม่ทันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นวิวที่บ้านของลัดดาวรรณ์นะคะ เดี๋ยวให้บ้านจะอยู่ตีนเขาจ้ะ วิวก็จะประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคนค่ะ ขอส่งเพื่อนๆด้วยวิวตีนเขาจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เช้าเช้า